ได้อะไรกินอีกวันเนี้ย
เนี่ยกะปิกินกับมะม่วงเนี่ยแซ่บเนี่ยมันต้องทำแจ่วเลย อืมแบบ มากินน้ำกันเด้อค่ะ หมกม่วงก็กะปิอ่ะ
ส้มอยู่บ่
ผมเนาะ น้ำผมน้ำแซ่บ
โอ้เจ็บแขว
รสดีนะมั้ง แบบ ที่กินกับดอกม่วงรสดี กะปิ อืม
คือกินง่ายแท้
เนี่ย คนเกิดติดดินยังสิละ คนเกิดมาติดดินก็กินเหีย อืมแบบ ต้องเอากะปิน้ำน้ำอ่ะ เอารสดีน้ำด้า
ไม่เปรี้ยวเหรอตา
ยักยะบาน แซ่บกี่มือ